สวัสดีค่ะ เจอกับครูนุ้ยเช่นเคยนะคะ
หน่วยที่ 4 การล้างแก้วน้ำ ประสงค์การเรียนรู้
งานบ้านง่ายๆที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะ วันนี้เราจะไปล้างแก้วน้ำกันค่ะ ก่อนอื่นไปฟังเพลงกันก่อนนะคะ
บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ บ้านบ้านบ้านเธอรู้จักบ้านของฉันไหม บ้านฉันมีประตูบานใหญ่หน้าต่างมากมายผนังเพดานสะอาดคุณแม่ปัดกวาดทุกวันตัวฉันนั้นชอบห้องนอนไว้พักผ่อนเอนกายชวนฝัน ห้องรับแขกใช้ร่วมกันเราสร้างสรรค์เฮฮา คุณแม่นั้นรักหนักหนา ห้องครัวพาให้เราอิ่มกัน ห้องน้ำเราใช้ทุกวันเราต้องมันช่วยกันรักษาเด็กๆจงจำไว้ว่า บ้านฉันพาให้เราสุขใจ
เด็กๆลองมองภาพนี้สิคะ คือภาพของอะไรคะ ภาพของแก้วใช่ไหมคะ เด็กๆเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างแก้วบ้างไหมคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนในเรื่องของการล้างแก้วน้ำกันค่ะ
วิธีการล้างแก้วน้ำ แก้วน้ำควรแยกล้างต่างหากจากจานชาม เพื่อให้แก้วสะอาดใส ไม่มีกลิ่นคาว และไม่มีคราบอาหารติด วิธีการล้างแก้วน้ำมีขั้นตอนดังนี้นะครับ ขั้นที่ 1 ล้างแก้วด้วยน้ำสะอาด1ครั้ง ขั้นที่ 2 ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย หรืออ่างล้างจาน หรือกะละมังนะครับ ขั้นตอนที่ 3 ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจาน ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้ว ขั้นตอนที่ 4 ล้างแก้วในน้ำสะอาด 2-3 ครั้งจนหมดฟองและไม่ลื่น ขั้นตอนที่ 5 คว่ำแก้วในที่คว่ำแก้วหรือตะแกรง หรือนำไปผึ่งแดดจนแห้ง ขั้นตอนที่ 6 เก็บแก้วที่แห้งแล้วเข้าตู้ให้เรียบร้อย หรือวางไว้ที่คว่ำแก้ว แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละออง มด และแมลงต่างๆไต่ตอมนะครับ
การล้างแก้วน้ำนะคะ 1. ล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาด1ครั้ง 2. ผสมน้ำยาล้างจานกับน้ำสะอาดในถ้วย อ่างล้างจานนะคะ หรือกะละมัง 3. ใช้ฟองน้ำชุบน้ำยาล้างจานนะคะ ถูภายในแก้ว ภายนอกแก้ว และขอบแก้วค่ะ 4. ล้างแก้วในน้ำสะอาดนะคะ 2-3 ครั้ง จนหมดฟอง และไม่ลื่น 5. คว่ำแก้วน้ำนะคะ ในที่คว่ำแก้ว หรือนำไปผึ่งจนแห้งค่ะ 6. เก็บแก้วน้ำที่แห้งแล้ววางไว้ในตู้ หรือตะกร้าโป่งนะคะ แล้วใช้ผ้าขาวสะอาดคลุมไว้อีกหนึ่งทีค่ะ คุณครูมีสื่อวิดีโอนะคะ ในเรื่องของการล้างแก้วน้ำมาเพิ่มเติม ไปชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำมีดังนี้ค่ะ เตรียมอุปกรณ์ที่ใช้ในการล้างได้แก่ ฟองน้ำ น้ำยาล้างจาน กะละมังหรือชามที่เตรียมไว้เพื่อรองน้ำ จากนั้นนำน้ำยาล้างจาน บีบใส่ชาม ผสมน้ำ ตีให้เกิดฟอง ใช้ฟองน้ำชุบ และนำไปล้างแก้วน้ำ ถูทั้งด้านในและด้านนอกแก้ว และถูขอบปากแก้ว เวลานักเรียนจับแก้วควรจับด้วยความระมัดระวัง เพราะมีความลื่นและอาจจะทำให้ร่วงหล่นแตกได้ ต่อไปถึงขั้นตอนในการล้างแก้วน้ำด้วยน้ำสะอาดนะคะ โดยการล้างเอาฟองออกให้หมด คว่ำใส่ที่วาง หรือตะกร้าที่เราเตรียมไว้ เมื่อผึ่งแก้วให้แห้ง จากนั้นเรานำแก้วไปเก็บในชั้นวางหรือตะกร้าที่เราเตรียมไว้ หรืออาจจะจัดเก็บวางไว้บนตู้โชว์ เท่านี้ก็จะมีแก้วที่สะอาดและพร้อมใช้งานแล้วค่ะ
การช่วยพ่อแม่ล้างทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้นะคะ ในการรับประทานอาหาร เป็นการแบ่งเบาภาระในการทำงานบ้าน และฝึกให้มีความรับผิดชอบในหน้าที่ค่ะ
เรียนรู้กันแล้วนะคะ เด็กๆทำงานนะคะ คุณนิกส่งมาข้างบนค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย